มาแล้ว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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อน
เฉยเฉย
เพื่อน
ไม้ดันไปไม้ดันไปไม้ดันไปคนในสนามเฮ้ยไม่เอาเพื่อน
ตายเยอะเพื่อนตายเยอะ
ไม่เอาเพื่อนไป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 
ออกมาด้วยฮัลโหล
ตัวเหี้ยเนี่ย
ไปนะ
ดันขึ้นไป
กูหน่อยเอากูหน่อยเอากูหน่อยเอากูหน่อย
ดันขึ้นไปแม่กระดิ่ง
เพื่อนตาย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 
แม่นี้ก็เพื่อนนี้เพื่อน
เขาเพื่อนไปเขาเพื่อนไปเขาเพื่อนไปเขา
หนูชุบอยู่นะหนู
อย่าลึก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 เกินรถอย่าลึกเกินรถอย่าลึกเกินรถอย่าลึกเกินรถ
เพื่อนโดนกักเยอะจัดเลย
อย่าลึกเกินรถอย่าลึกเกินรถอย่าลึกเกินรถชุบขึ้นมาหน่อยชุบมาหน่อย
เพื่อนหน่อย
ชุบมาดันไป
ชุบบนรถ
อย่าลึกเกินรถเพื่อนอย่าลึกเกินรถไอ้เปอร์ไอ้เปอร์เห็นปะ
ลิตเติ้ลเอ้ยบนรถตายบน
ชุบชุบมาชุบมาชุบเพื่อนต่อหน่อยชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนโดนเพื่อนอุ้มไปเพื่อนอุ้ม
เพื่อนไอ้แม่กัน
ยิงให้ยิงให้
ชุบไปชุบไปชุบไป
ลิตเติ้ลตาย
ดันซ้าย
อย่าลึกเกินอย่าลึกเกิน
ไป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 
เยอะนะ
ตายหน่อย
ให้กันให้กันให้กัน
ไม่ได้อะแต่ทิเก็ตไปละ
นี่กดให้หน่อย
ทางขวาทำไมทางขวาทางขวาเดินไปทาง
เลยตันหมดเลย
ไม่ตันเดินทะลุเลย
อยู่อยู่
กูโดนกูโดนยิงกูโดนยิง
เค้กเค้กเค้กชุบชุบชุบ
ไปนะคะไปนะคะไปนะคะ
เพื่อนด้วย
ได้ได้ได้
เค้กชุบ
มึงช่วยเล็งปืนบนระเบียงหน่อยดิมึง
ยิงเฉยยิงเฉย
เอาเพื่อนเราไปข้างหน้านะเอาเพื่อนเราไปเยอะ
ล้ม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 
หนูล้มนะหนูล้ม
เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
เต้น
พี่มาตีอะไรปิดคนเดียวเป็นเพื่อน
ไอ้ไม้ระวังไม้ระวังเพื่อน
ยิงเลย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 
ไม้ระวังตีเพื่อนไม้ระวังตีเพื่อนฮัลโหล
กลับมาเล่นหน้าประตูกลับมาเล่นหน้าประตูเฮ้ย
มีเพื่อนไป
เล่นเล่นเล่นไปเล่นไปรีเพื่อนต่อได้รีรีเพื่อนต่อได้รีเพื่อนต่อได้
ไม้ระวังตีเพื่อนไม้ระวังตีเพื่อน
เอามาเพื่อนเอามา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
รีขึ้นมารีขึ้นมา
ดูเพื่อนดูเพื่อน
ไมโลเรียกกู
สวย
โอ้ยเหี้ยไม่ทัน
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ไปหยิบลิตเติ้ลอยู่
มาอุ้มมาอุ้มมาอุ้มมาโอเคกูก็โดนอยู่กูก็โดนอยู่กูก็โดนอยู่แกต้องกูนะแกต้องกูนะแก
ล้มล้มล้มอยู่ล้มอยู่
ทำไมเราไม่เล่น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 
ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย
พี่โอติตายนะผมไม่ตายเนอร์ไม่ตายเนอร์ไม่ตายขัด
โอเค
ขัดขัดให้เนอร์ขัดให้เนอร์หน่อยสวยเบียร์เล่สวยสวย
โอ้ยโอ้ยโดนยิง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 ยิงโดนยิงเฉยยิงเฉย อ๋อโดนอีกโดนอีกโดนอีกโดนยิงโดนยิงโดนยิง
กลับพี่เล่กลับ
ไปฮีโร่ไป
อยู่ฝั่งซ้ายเพื่อนอยู่ฝั่งซ้ายมาเล่นฝั่ง
เฮ้ยตำรวจกลับมาตำรวจ
อยู่ซ้ายไปอยู่ซ้ายเยอะไปอยู่ซ้าย
ไปฮีโร่
เล่นไปปุ๊บเล่นหน้าประตูเล่นหน้าประตู
โอ้ยเหี้ยกระโดดไม่ทัน
ไปเล่นหน้าประตูถ่ายไปเล่นหน้าบ้านถ่ายไปเล่นหน้าบ้านถ่ายไปเล่นหน้าบ้าน
โดนยิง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 
ถอยไปเล่นหน้าบ้าน
เนอร์เพื่อนไอ้เนอร์
เอาตัวชุบเอาตีเอาตัวชุบ
ไม่ได้
อย่าลึก
อามเอาเพื่อนอามสวย
เอาเพื่อนมาเอาเพื่อนมา
โอ้ยโดนยิงเฉยๆโดนยิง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 
ศพด้วยอุ้มศพเอาเพื่อนด้วยตีเพื่อนอ่ะ
ระเบิดบ้าน
ตีตายอยู่กลางบ้านนะ
เขาจะระเบิดบ้านพี่เขาจะระเบิดบ้าน
ใบหมอนตายซ้ายใบหมอนตายซ้าย
เฮ้ยตำรวจ
โอ้ยโดนโดนซ้ำโดนซ้ำโดนยิงซ้ำโดนยิงซ้ำยิงเฉยๆโดนยิงเฉย
โอ้ยโดนโดนโดน ไม่ตายนะกูยังไม่ตายนะถือจะไม่ตายนะ
เอาเพื่อนเอาศพตำรวจเข้ามา
ไม่อุ้มนะ
เอาตำรวจเข้ามา
ถือจะไม่ตาย
เอาศพตำรวจเข้ามาเอาเอาเข้ามา
ห่อห่อมาได้ไงอ่ะ
เปอร์ยิงหน่อยเปอร์ยิงตำรวจหน่อยเปอร์
เฮ้ยพี่ห่อมาได้ไงอ่ะ
ยิงเฉยๆนะ
ให้เขาขึ้นข้างบนพี่
ห่อเขาห่อออกมาได้ไงวะ
จะเล่นนี้สองคนมีเล่นนี้มีสองคนเล่นนี้มีเล่นสองคนเล่นนี้เอาเพื่อนกันมาเอาเพื่อนกันมาเพื่อนตายขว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 า
สวยสวยพี่เปอร์ตายพี่เปอร์ตาย
เขาเอาศพเพื่อนเราไปไว้ข้างนอกเยอะเขาเอาศพเพื่อนเราไปไว้ข้างนอกเยอะ
ก็ศพอ่าเพื่อนเราไปไว้ข้างนอกเยอะ
เพื่อนไปด้วยเฮ้ยเอาศพไปด้วย
เอาเพื่อน
เฮ้ย
ไปเลยอะไรไป
เออได้เหมือนจะโดนล็อกเบอร์ป่ะครับ
ครับกดแล้ว
โอเค
ศพเพื่อนอยู่ข้างนอกเยอะพี่
เปอร์ปล่อยเปอร์
ตายเปล่าตายเปล่าตาย
ไม้ระวังตีเพื่อนนะโหล
ไปเล่นเลยเล่น
ชุบอยู่ชุบอยู่บนรถกระบะสีขาวร้อยโลขาวผมชุบอยู่
เพื่อนเพื่อน
กันด้วยกันด้วยกันด้วย
เรื่องใครไม่ขึ้นอยู่ครับ
ยังไม่ตาย
อุ้มศพเขาไว้อุ้มศพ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 ไว้ฮัลโหล
ตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย
หนูต้องยิง
เล่นตรงกลางเล่นตำรวจมาตรงกลางดิ
ลิตเติ้ลลิตเติ้ลลิตเติ้ลตาย
เขารีเพื่อนนะเขารีเพื่อนบนรถขาวนะ
ชุบอยู่ชุบรถขาวสวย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 
หนูต้องยิงเฉย
ตายเปล่าตายเปล่า
หน่อยตายเยอะตายเยอะ
ตาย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 
ตำรวจตายบ้านเนี้ย
ตายครับไม่ตายเยอะตายเยอะ
ไม่ตายหัวขาวแค่นี้ยิงไม่ตาย
ไม่
เหี้ยหัว
วางวางวาง
หน้าประตูตำรวจตายเยอะ
โดนยิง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 ยิงยิง
หน้าประตูตำรวจตายเยอะไปชุบหน่อย
อย่าอุ้มมือดิวะตำรวจอย่าอุ้มมือดิอุ้มมือได้ยังไง
ไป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 ชุบอยู่ชุบอยู่บนรถชุบอยู่บนรถเขามาชุบบนรถเยอะนะเขามาชุบบนรถเยอะ
เอ้ยระวังโดนละเอ้ยติดติดตุด
เฮ้ยมาหน้าประตูบ้านเขาหน่อยดิฮัลโหลตำรวจ
ประตูบ้านตำรวจเยอะตำรวจตายเยอะ
สวยนะ
นี่นี่เขาอุ๊บอุ๊บเปอร์อยู่อุ๊บเพื่อนเราอยู่
ดันไปหน้าประตูบ้านเขาหน่อยเร็ว
สวยสวยสวย
เย้ยทำไมกูต้องล้อฟรีด้วยวะ
เหลือน้อยแล้วเหลือน้อยแล้วดันออกมาดันออกมา
เนี่ยตอนวิ่งทำไมกูต้องล้อฟรี
ดันออกมาเพื่อนดันออกมาไหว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 เพื่อน
เอาเอาไปพี่
ดันขึ้นไปมันจะหมดแล้วเฮีย
ไปไป
ดันไปเอาเพื่อนหน่อย
เฮ้ยตูปิด
มันจะหมดแล้วดันไปเอาเพื่อนดิ
ไป
เพื่อนมาเพื่อนมา
มันจะหมดแล้วตำรวจนะ
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนขึ้นมา
ตำรวจเขาถือเพื่อนเราด้วยอ่ะ
บักอะ
ดันขึ้นไปเอาเพื่อนหน่อย
ไม่ได้
เฮ้ย
อย่าเพิ่งเล่นนะชุบก่อนนะ อย่าเพิ่งเล่นนะใครเกิดอ่ะ
ทารอนชุบชุบเพื่อนก่อนได้ปะ
เนี่ยเอาเน้นตัวชุบหน่อยเฮ้ยแม่กระดิ่งมันจะหมดแล้วเนี่ย
วอนวอน
บ้านเรานะบ้านเรา
หน้าบ้านชุบก่อนนะแบ่งคนเล่นแบ่งกัน
เฮ้ยชุบเพื่อนไปกูบักกู
เฮ้ยตำรวจชุบฟรีหน้าบ้านตำรวจชุบฟรีหน้าบ้านหน่อย
ก่อนเพื่อนก่อน
เฮ้ยตำรวจชุบฟรีหน้าบ้านเรา
มีเพื่อนอยู่หน้าบ้านหน้าบ้าน
ส่งเสียงไว้เลยตำรวจชุบฟรีหน้าบ้าน
ตำรวจชุบฟรีหน้าบ้านเฮ้ย
ตำรวจชุบฟรีหน้าบ้านตำรวจชุบฟรีอยู่หน้าบ้าน
ตำรวจชุบหน้าบ้านตำรวจชุบหน้าบ้านไปหน่อย
นี่นี่ตำรวจซ้าย ยืนให้ยืนให้โอเค
ไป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 
ยืนให้
โอ้พี่
มึงเอาศพมึงเนี่ย
ทำไมโดนกู
เอ้ยไอ้บอล
ตาย
อุ้มไม่ติดเลยวะ
จบละ
เอามึงเอาศพตำรวจไปดิ
อุ้มชุบดิ
เพื่อนชุบ
หายไปไหน
กันหน่อยดิกันหน่อยดิ
ในพุ่มในพุ่ม
บอลเล่นนะบอลเล่นยับยับเลยบอลเล่นยับยับเลย
เดี๋ยวพี่
ยิงศพหน่อยครับ
ตำรวจไปจับ
ตำรวจเขาชุบตำรวจเขาชุบ
เอาศพเอาศพไปดิมอน
ไม่ติดยิงไม่ติด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราเล่นข้างนอกให้หมดก่อนดิข้างในหน่อยเดียวเอง
อะไรเนี่ยบักกี้อะไรเนี่ย
เล่นข้างนอกให้หมดเนี่ยให้มันรีไม่ได้นะ
โอ้โอ้โอ้ยสัน
เอ้ยเฮ้ยอย่าอย่ามอง
ไอ้เหี้ยโดนสันวิ่งยับวิ่งยับ
ผายไม่มีเอดีชุบหน่อยไม่มีเอดี
ขวาขวาขวาตำรวจเยอะตำรวจเยอะขวาตำรวจเยอะขวาตำรวจเยอะมากขวาตำรวจเยอะมาก
เพื่อนหน่อย
ขวาตำรวจเยอะมาก
ตรงนี้ได้ไงวะ
เพื่อนเยอะเอาเพื่อนเยอะโหล
พี่คีอุ้มศพเขาไว้หน่อยดิพี่คี
ผมเองผมเองลงมาดิลงมาดิ
เขาอยู่ตรงล้อเขาอยู่ตรงล้อทีมหน่อยทีมหน่อยทีมให้ห้องหน่อยคนนึง
จีบไม่ได้เขาอยู่บนล้อ
เฮ้ยไม่ต้องแย่งกันเล่นไม่ต้องแย่งกันเล่น
มึงไม่ต้องแย่งกันเล่นมึงมึงชุบขึ้น
เขาจะหมดแล้ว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 เอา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 ให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอา
ไอ้ดักยิงคนนี้ดักยิงคนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
ในบ้านเขา
ซ้ำไป
ในบ้านเขา
ผมผมผมปล่อยเขาลุกได้ไงวะดัก
ก็มันยิงไม่ล้ม
ไม่ต้องแย่งกัน
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิง
แล้วพี่ไม่ต้องยิงแล้วพี่
ไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วไม่ต้องยิงแล้วตำรวจไม่ต้องยิง
หลังรถหลังอิลิกหลังรถทำไว้ให้อิลิกซ้
ผมผมผมไอโฮมมาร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 อ
เอาละมีดเลยมีดเลยมีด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 
มีดเลยมีดไปเลยมันยิงไม่ล้มอ่ะ
มีดยิงไม่ล้มมีด
เขาชุบนะเขาชุบ
ถอยออกมา
กูหลบกู
ไม้ถอยไป
สบายเล่นสบายเล่น
อุ้มศพพ่อมาด้วยอุ้มศพพ่อมาอุ้มศพพ่อมาจากพุ่มดิเฮ้ย
อาคีอุ้มมา
เฮ้ยพี่พี่ผมบั๊กอ่ะ
ตำรวจกลางวงแดงตำรวจกลางวงแดง
เออเออเดี๋ยวกูทำให้
เขาชุบเขาชุบ
วุ้ออกไปเก็บวุ้ออกไป
เขารีกันอยู่เลยตรงพุ่มยังรีกันอยู่เลยมึงเห็นไหมเพื่อนพยายามปิดอยู่นะมึงเห็นไหม
โดนล็อกมือคุณตำรวจ
ตีสีแดงให้หมด
มาหน่อยมาหน่อย
เก็บวุ้อออกไปสีแดงเก็บวุ้อออกไป
เฮ้ยเฮ้ยกูเก็บอาวุธ
เก็บอาวุธเก็บอาวุธเก็บอาวุธ
เก็บครับเก็บครับพี่
ให้เขาเก็บอาวุธเลย
เก็บอาวุธแล้วออกไม่ใช่เอาเพื่อนเก็บอาวุธแล้วออกเก็บอาวุธแล้วออก
เขาถือไม้อยู่ก็ตีถ้าเขาถือไม้อยู่ตี
ถือไม้อยู่ตีนะ
ถือไม้อยู่ตีถือไม้อยู่ตีตีไปตีตีใครไม่เก็บอาวุธตีใครไม่เก็บอาวุธตี
เก็บอาวุธออกจากวง
นู่นนู่นนู่นหน้ากาก
ไปครับไปครับไปครับ
เขาไม่ถืออาวุธ
ออกไปครับออกไปเลยครับออกจากวงแดงครับออกจากวงแดง
ถือไม้
ออกจากพื้นที่ออกจากพื้นที่สิ
ครับออกจากวงแดงเลย
เฮ้ยเหี้ยตกตกตกเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยตกตก